ครับมาดูข้อที่ 20 วัตถุมวล 3 กิโลตกจากที่สูง 0.75 เมตร จากปลายสปริงที่ตั้งอยู่ในแนวดิ่ง วัดจากปลายสปริงนะ จงหาว่าวัตถุตกลงมากระทบปลายสปริง ปลายบนสุดปลายบนของสปริง สปริงจะถูกกดลงมาเป็นระยะทางเท่าใด ถ้าสปริงนี้มีค่าคงตัว2คูณ10 2.0คูณ10กำลัง3นิวตันต่อเมตร ลักษณะโจทย์แบบนี้ก็คือ เราต้องวิเคราะห์ ด้วยรูปภาพให้ดีนะครับ ว่า วัตถุนั้นอยู่ที่สูง จากปลายสปริงนะครับ แบบนี้นะ สปริงวางอยู่ที่พื้นอย่างนี้ อยู่ที่ปลายสปริงนะห่างจากปลายสปริงเนี่ย เป็นระยะทาง 0.75 เมตร นะครับ วัตถุนี่ มีมวล 3 กิโลกรัม ค่าคงที่ของสปริงคือ2คูณ10กำลัง3นิวตันต่อเมตร ทีนี้ หลักการวิเคราะห์เนี่ย เมื่อ วัตถุชน วัตถุวิ่งลงมาชนปุ๊บ วัตถุ ตัวนี้มันก็จะทำให้สปริงยุบลงไปอย่างนี้นะครับ ยุบลงไปประมาณนี้ ซึ่งค่านี้ก็อาจจะกำหนดเป็นค่า x นะครับ ค่า x เดิมสปริง ห่างจากตัวนี้เป็นระยะทาง 0.75 แต่เมื่อสปริงยุบลงไประยะทางที่ วัตถุตกลงมาก็จะเป็น 0.75 บวก x นะครับ ดังนั้น ค่า ความสูงที่ เราใช้คำนวณก็ต้องเป็นบวกไปอีก x 1นะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ก็ ลักษณะนี้ก็ต้องใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนั่นก็คือ พลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ สถานะที่2ลบด้วยพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ สถานะที่1เท่ากับงาน นะครับ นี่ ข้อนี้นี่มีงานไหม เขาไม่ได้ใส่แรงภายนอกอะไรเข้าไป ก็มีแรงโน้มถ่วง ก็ไม่ถือว่าเป็นแรงภายนอกนะครับ อันนี้ก็งานก็เป็นศูนย์ ฝั่งนี้เป็นศูนย์ สถานะที่2นี่ เป็นยังไงครับ สถานะที่2วัตถุตกกระทบลงมา มันมี ความเร็วไหม สถานะที่2ตำแหน่งนี้นะครับ สถานะที่1กับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้มีความเร็วไหม ก็ถ้าเขาบอกอย่างนี้ก็คือไม่มีความเร็วเพราะว่าวัตถุ ตกกระทบลงมาตำแหน่งนี้ครับมันจะหยุดนะครับความเร็วก็ไม่มีสถานะที่2ก็ความเร็วเป็นศูนย์ก็ พลังงานจลน์เป็นศูนย์แต่พลังงานศักย์มีไหม พลังงานศักย์ก็มีพลังงานศักย์ของสปริงก็คือเศษ1ส่วน2 kx ยกกำลัง2นะครับ ส่วน สถานะที่1เป็นไงพลังงานจลน์มีไหมสถานะนี้เขาไม่ได้บอกว่า มีความเร็วนะครับเขาปล่อยลงมาพลังงานจลน์ก็ไม่มีเช่นกัน นะครับ แต่ว่าพลังงานศักย์สถานะที่1มีไหมครับ มีนะก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นเองนั่นคือ m g h นะครับ นะครับ0อย่างนี้นะครับแต่นี้ h ตัวนี้ก็คือไอ้ 0.75 บวก x นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกลายมันเป็นสูตรนี้นะครับเศษ1ส่วน2 kx ยกกำลัง2ลบด้วย mg 0.75 บวกด้วย x เท่ากับ0ครับ เอาละ เราก็จะไปคำนวณหาละทีนี้ มันก็จะเป็น เศษ1ส่วน2 k x ยกกำลัง2ลบด้วย mg 0.75 บวกด้วย x ครับเท่ากับ0เราก็ใส่ค่าไปให้ครบซะ k ก็2คูณ10กำลัง3 x ไม่ทราบ ครับ ลบ m m ก็คือ3กิโล g 9.8 0.75 บวกด้วย x เท่ากับ0อันนี้เราต้อง ใช้เครื่องหมาย แบบนี้เราจะงงนะ ต้องใช้สตาร์ละอ่ะ จะได้แยก x ออกว่าอยู่ตรงไหน ก็ คูณเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น 1,000 x ยกกำลัง2ลบด้วย อะไรครับ อันนี้ก็เป็น เทอมนี้ก็จะเป็น 22 จุด 05เอา9 3คูณ9.8แล้วเนาะ ก็เป็น23คูณ9.8คูณ 0.5 นะครับ3คูณ9.8คูณ 0.75 ก็จะเป็น 22.05 ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอีก 29.4 นะครับ อันนี้ก็เป็น 29.4 x เท่ากับ 0 อย่างนี้นะครับ ทีนี้จัดรูปให้มัน ดูสวยงามนะครับ ก็จะ จัดในรูปของ ax 2บวก bx บวก c ก็จะเป็น 100 x กำลังสองลบ 29.4 x ลบ 22.5 เอ้ย 05 ไม่ใช่ 05 เท่ากับ 0 โอ้โห อันนี้ ทำไมยังจัดในรูปนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องแก้ปัญหาด้วยสมการ quadratic นะครับ นั่นก็คือ สมการ quadratic เมื่อจัดในรูป ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c แล้ว เราจะหาคำตอบได้ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a ให้ใครเจอ โจทย์นี้ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็จำเป็นต้องทำ เพราะมันมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องใช้รูปแบบนี้ในการแก้ปัญหานะครับ เพราะนั้นค่า x ก็เท่ากับ ลบ b b ตรงเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเนี้ยนะ b ก็คือค่า ลบ 29.4 นะ ลบ b ครับ บวกลบ square root b ยกสอง 29.4 ยกกำลังสองลบ 4ac a คือ 1,000 c คือ ลบ 22.05 นะครับ นี่นะ หารด้วย 2a a ก็คือ 1,000 อันนี้ก็จะได้อยู่ อันนี้ผมทำแบบลัดลัดลัดนะ จริงเราต้องไปหาค่าพวกนี้มาทีละอันทีละอันนะครับ ก็จะได้ 29.4 บวก 2 9 มันบวกลบนะ บวกลบ 298.44 หารด้วย 2,000 แต่ค่า x ที่เป็นลบเราก็ไม่เอานะครับ เพราะว่า ในโจทย์ข้อนี้เราต้องการค่า x ที่เป็นบวกเท่านั้น เราก็จะได้ x อยู่ 0.164 เมตร หรือ x ก็จะได้อยู่ 16.4 เซนติเมตรนั่นเอง ครับ